เขาเป็นบ้านเป็นแม่บ้านเนาะ
มีทำมือ
โอ้ไปตากของมาจากสองสามอันเนาะ <laughs> เอาต้นมะนาวเนี่ยนะ
เจ้าคอลำลาว
เอาไปเห็ดอ่างน้ำเนาะโอ้คักๆ
แม่นบ่อืม
ไม่หยัง
ไม่อันนี้แหละ ไม่เช้าอะแหละ
เคยเอา
ก็เลาะมึงระวังเงินแก้มึงนั่นก็บ่ออก อยู่ป่าตะนิบเขาบัดเอา
เฮานับหนึ่งจะตายนะ ให้หนึ่ง
ไผ
ตาขี้พัดสิได้
เอาจังใดก็ให้เจ้าอวยพรอวยชัยให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นซอยเข้ามาเลยล่ะเด้อ อ่ะ
มีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮง ที่
เป็นซอย
เพิ่นซอยแล้วก็ ที่ห้องน้ำให้น้องลิ้นให้หลานลิ้น และข้าน้อยก็ดีใจและตื่นเต้น ที่บ่ได้เข้าไปอีกแล้วบัดนี้
โอ้ปกติ กับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาผมมาพอสนุมนีก็อยู่บ้านน้องลินดาน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิมาประกอบหรือว่าตีพาห้องน้ำให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะมืดจืดจืดตาพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อเมื่อบ้านเมื่อซ่องเนาะเพราะว่าเส้นทางก็ไกลพอสมควรทางสนนก็ เที่ยวละลองละลองพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือแบบงานการยังพอแล้วเนาะก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพื่อไปเพื่อมาก็ตกอยู่40-50 กิโลเนาะเดินไปเดินมาก็ตกอยู่100 กิโลพ่อพี่น้องเอ้ย บางทีก็แล่นรถก็แบบพาวแน่ก็70-80พุ่นละเนาะ เพื่อว่ายันคำยันมืดพี่น้องเอ้ยคำลายมันแห่งย่านเนาะ ย่านหยังย่านยาย่านรถย่านล่างหนละย่านเสียก็อยู่ในถอกนำทาง คิดไปหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยโดย ตอนนี้ก็ซื้อผ้ากระจาดมาให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทางสาวนวลก็สิให้ ทางเอล่าประกอบให้มันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโดย คือมื้อนี้คืออาจจะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนนเด้อพ่อพี่น้องเนาะ โดยอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องลินดาสบายดีล่ะ เออ มีหยังมื้อนี้ ฮะบ่ได้ไปลิ้นบ่มื้อนี้ ไปเดี๋ยวมาอีก ลิ้นอำไผ
หลิดกับอา
ฮะ
นางประเทศประไทยกับนางคำตา
เออไปดิ้นกันแบบไร
มีแต่พากันหยอกเล่นแล้วก็เล่นไหลแลนนั่นแหละ
เออ เอาตอนนี้ก็ทางอีหลากับ พ่อน้องลินดากำลังประกอบผาเนาะ
เอ้าหักเลย เอ้าอย่าไม่จะสมัครพอดีเฮ็ดแล้ว
เอาบ่ได้ใส่ไม้ต้านบ่
ฮะ
เจ้าบ่ได้ใส่ไม้ต้านบ่
บ่
มันสิอยู่อยู่บ่บัดนี้
บ่ใช่ได้ไหนป้า
ฮะ
เด้ไม่
กลางบ่ไม้กลางบ่
ไปตกก็ไม่สนุก
มันแผ่นแต่เสียดายแค่เราเพียนะกัน
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดนี่ว่าเอาผ้ากระจะใส่
เออใส่ก็จังใส่
เอาแล้วเฮ็ดแบบไรแบบนี้
ใส่คางเด้
แต่ทั้งข้าง
มันสามแผ่นติ
แมน
อ่ะก็พอดีเด้
มันก็พอดีเลยตัดมันกระเทิน
มันตัดกระเทินแท้แล้ว
ตัดแล้วมันกระเทินจะแรงบ่จะนอน
แล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เอาตกนี่
พอก่อนนะ ใจเย็นลูกพี่
เฮ้ย เออ
คันตัดแล้วมันกระเทินแล้วมันเอาไปเห็นยังบ่ได้เสียดาย แผ่น80
โอ้ยบ่ต้องใส่มันหรอก
ก็ใส่คือเก่าแล้วบ่ใส่
<laughs> ตัดเสียหลายแล้วบ่ต้องใส่
แล้วก็ใส่ทั้งหน้าเด้ก็พอดีเด้
ข้อยว่าตัวนั้นบ่สิใส่ประกอบทางหน้าดีกว่านำชุมเจ้า
หืม บ่น่าได้แล้ว
บ่ได้ใส่ทั้งข้างเลยตัวนี้ ไม่นวลเลย
เอาแล้วแต่มัก
บ่เอาตัวยาว
แห้งแล้วบ่อันนี้นะ
เออแห้งแล้วมั้ง
เฮ็ดสี่เหลี่ยมเอา
แม่น
แล้วเจ้าก็ต่อเติมขึ้นไปอีกให้มันเป็นมุมสี่เหลี่ยม
แม่น
เฮ็ดอะไรก็ได้ให้มันดีของเจ้าหั่นแหละ อยู่กับที่
โอ้วิทย์ดอกหัวคน
เอาสิตัดก่อนบ่
บ่ตัดได้เสียดายมัน
เอาแล้วเฮ็ดไปไรบัดนี้ ก็บ่เอาไปมุมหลังโลดซะ
บ่เพราะว่าเฮาใส่ทั้งนี้แล้วจึงตัดตัวนี้เอา
ข้อยฮู้อยู่เจ้าก็บ่ถอยให้มันไปมุมหลังโลดหาตัวนี้
เออมัน
เดี๋ยวพ่อ
ทางหน้าเสมอ
จะร้อนหาเนี่ยเอาตะปูให้เนี่ย
โอ้ยบ้านมันลอยแน่หน่อยหนึ่งตู้ดินบ่
ใจเย็นๆจ้าตอกก่อน
<laughs> แล้วยันปวกกินแล้วบ่
เนาะ ก็แม่นอยู่แต่ว่าให้ลอยก็จังลอยกว่า
บ่เทียงสร้าง
พ่อบ้าน ใจเย็นลูกน้อง <laughs> ลูกบ้านบ่ผิด
ลูกบ้านบ่
จักผู้ใดเป็นพ่อบ้านกันแน่ เอาบุคคลเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านเนาะ
มีเสมอแล้ว
โอ้ไปตากของมาจากสองสามอันเนาะ <laughs> เอาต้นมะนาวเนี่ยนะ
เจ้าก็ขอนำลาว
เอาไปเฮ็ดอ่างน้ำเนาะโอ้คักๆเด้
แม่นบ่อืม
ไม่หยัง
ไม้อันนี้แหละ ไม้เสาอะแหละ เติมพันหาถอมาแล้ว
นี่เลยพอ กันนี้หัว ก็เราให้ตัวบ่ได้บุญ
ได้บ่
บ่
อ้าวคือบ่ได้เฮ็ดปวก
ไปแก
เขาบ่ได้ขายเฮาได้กินก็บ่ได้แท้ โอ้ยเนาะ
เอา เขาไปหาเห็ดพวกเลยทำไมเขาไปหาทำไมดิ
อืม อืม
เจ้าเมื่อแล้วเขาก็ได้
โอ้ เอคำบ่
แม่น
จะเมื่ออะไรเขาก็ได้
อ้าว
เจ้าเมื่อเขาก็ได้โลด
มาสั่งได้แท้
ก็บ่มีความหมายหยังแหล้วข่อยเมืองปะแล้วบัดได้เฮ็ดปวกเนาะข่อยอยู่ยังว่าสิเอาน้ำลาว
บ่แม่น เจ้าเมื่อแล้วมันก็ย่างไปเอาโทรศัพท์บ่
โอ้ย่างเลาะตามหิมนะ
แล้วไปเห็นในโค้งนั้น
โอ้
ผู้ที่จุ้มๆแม่นๆ
พอดีออก พอแล้วมันหยุดผลแล้วมันก็เกิดแล้วเนาะเห็ดปวก
เออแม่นคันแดดออกแล้ว มื้ออื่น มื้อนี้ข้อยก็ได้
แม่นแม่น
ดอกบานเบิดแล้ว
อืม
เออ
ข่อยก็ว่าอยู่มันฝนตกน้ำๆในช่วงนี้เนาะ อันนี้มันก็ออกได้มันดินดอนมันเน่าใบไม้ใบตอกแม่น
มันชุ่มมันชุ่มแล้วแดดถึกแล้วหวากพ่นโลดแหล้ว
จะมีหู
ใกล้กับขอนำพ่อบ้านแล้วมาพ่น
บ่
แม่นขอนำเพิ่น
เออ
ให้10 กว่าดอก
แต่เก่านี่ออกนี่
เดือนหยังจะจื้อได้บ่
เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวนี้แหละ
อ่ะเดือนนี้มันคือบ่ออกซะนะ
มันเป็นจังหวะแดดได้
โอ้
ครึ้มหลายมันก็บ่ออก
เจ้าฮู้บ่ว่ามันบ่แม่นสิออกพร้อมกันถ้าสมมุติว่าทางนั้นออกทางนี้ยังบ่ทันออก
อืม
บัดทางนั้นสิหมดทางนี้ออกหั้นนะ
แม่น
จะจอบแนมเรื่อยๆถ้าเคยเอา
ก็เลาะมึงระวังกันแจ้มึงนั่นก็บ่ออก
อืม
อยู่ป่าตะนิบเขาบัด
แล้วเขาหยามมาหมองคนสื่อเฮานับหนึ่งเลยจะตายนะแม่อันนี้บ่
เอา
ไผ
อีตาขี่รถคันสีดำแล้วก็ ใส่สูทคือแบบเจ้าแล้วก็ใส่เสื้อสีดำ
โธ่ ตะปูสั่น
ผู้สั่นโพดบาดนี่
วิ่งไปแล้วก็ยิ้มอยู่นี่แหละ
ตีลังกาเลย
อ่ะเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยกำลังประกอบเนาะ
ก็บ่ว่า
เพิ่นเอาแบบง่ายๆสไตล์แบบบ้านนอกเฮา <laughs> เออ
โอ้ย
นี่
เนาะฟ้านั่น เออ
อันนี้
ดีตาอย่า
เพิ่นจะสิตายแต่ของเด้อ
ลินดา
จะขี้รีดหยังแล้วเนาะ
ฮู้เด้อ
เขาเลย
สิตัดแบบสิไล่คากระจาดว่าซั่น
ว่ายินดีตา
เถือมั่งออกก็ได้ไปแอมทางอื่นบ่
ได้บ่แบบนี้
เอาลองเอาเสือกมาคล้องนี่อะไรกระปูมาต่อนี่เลยกะเอาเสือกอันนั้นอยู่นี่
เออแต่ก็ใช้อันน่ะลวดก็เอา
เออลวด
เอ้ยบ่มีใครมาสอนฉันนี่ค่ะ
เว้ยไผได้สิมาส่งเนี่ย
ให้จะไปเห็น เนาะ ให้เขาชอบหน่อยกว่าว่าซั่น
นี่แต่ สามพ่อลูกซื่อๆนี่เนาะ
สามลูกเจ้าหั่นแหละส่องกันเอง <laughs> เอ้อเนาะ
โอ้ย
ແລ້ວກໍ
ບໍ່ແນ່ດອກ ບໍ່ແລ້ວ เวลามันได้โตมันก็ออก กว้างกว่านี้ดอก แต่มันดีดเอง
ພໍດີມ່ວນ.
แต่ยามนี้มันดีดได้ แต่ยามมันแห้งๆ บ่ดีดได้แหละ
ແມ່ນໆ ອັນນີ້ມັນຍັງຕຶງຢູ່ ມັນຍັງອັນນັ້ນຢູ່.
ບໍ່ ມັນຮ້ອນ.
ອັນນີ້ເຮັດຟາມເຫັດບໍ່? ເອົາເປັນຟາມເຫັດເລີຍ.
ຈັກແມ່ນຟາມຫຍັງ ຟາມຄົນເຂົ້າສຸກເສີນ.
ອັນແບບນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຟາມເຫັດນະ. ເຫັດນັ້ນແຫຼະ.
ຂຽວເຫັດນີ້ຄືວ່າຢູ່.
ເອົາ ໄມ່ຊ້ຳ ມັນກໍ
ໃບສັງສີລະດັບບາດມືເລີຍ.
ຄຳໃຫ້
ໄປລົງໄປຫຼິ້ນຄືບໍ່ຫ່ວງເລີຍຊະ. ເອີ ຖ້ວຍໄປລ້າງແມ ຈະບໍ່ໃຫ້ກິນດິ. ໂອ້ຍ ລ້າງຖ້ວຍ ອະນາໄມມັນເຂົ້າດັງໄຟຢູ່ຫວາ.
ແມ່ນຄວາມ.
ໄປແມ່
ໄປແລ້ວລະ ໄປສະຫຼອງອັນນ່າ ຫ້ອງນ້ຳໃໝ່.
ເອີ
ມາຫຍັງແຫຼະ ເປັດບໍ່ ຫຼືໄກ່?
ໄປຫຼິ້ນເບິດມື້ແລ້ວຊິ ເພາະຢາກ ເພາະຢາກ ໄປຫຼິ້ນຄືບໍ່ຄິດຢາກ. ໄປ
ເຈົ້າ ຢ່າເອົາຄວາມຈິງມາເວົ້າຫຼິ້ນແມ.
ໄປ
ໄປຮັບໄມ່ໄດ້ບໍ່?
ລ້າງຖ້ວຍ ຊິບໍ່ເອົາມາໃຫ້ໄດ້
ຫ້ອງນ້ຳສີມືເອື້ອຍຫຼ້າ ໄມ່ມີໃຄທຽບໄດ້.
ບໍ່ ຄັນເຮົາຢາກໃຫ້ມັນສະດວກສະບາຍ
ເດັກນ້ອຍ ໂອ້ ໂອ້ ຫຼ້າເອີຍ ເຈົ້າເອົາໄມ້ນີ້ໄດ້ລະ
ບໍ່ ສາວຫຼ້າ ຈັກໜ້ອຍມັນດີດ
ເອົາໄມ້ກົມນີ້ໃສ່ນຳຫັ້ນໄດ້ບໍ່?
ຫັ້ນບໍ່? ເຮົາຢາກໃຫ້ມັນສະດວກສະບາຍເພິ່ນນະເນາະ ເພິ່ນຊິປູເກືອບຖອນເລີຍ.
ແລ້ວກໍໃສ່ຫຍັງເອົາ.
ໂອ້ ນ້ອງລິນດາເຮັດຫຍັງລະອັນນີ້? ຮະ? ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ. ໃສ່ສະຟອຍຂັດຖ້ວຍເຈົ້ານະ. ຢູ່ໃສລະບັດ? ຕອນນີ້ກໍທາງອີຫຼ້າກຳລັງປະກອບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າເອົາແບບງ່າຍໆ ເພິ່ນວ່າ ຈັດໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວໃຫ້ເພິ່ນຕັດຜ້າກະຈາດ ເຈົ້າ ທາງພໍ່ນ້ອງລິນດາເພິ່ນກໍເສຍດາຍເພິ່ນວ່າເນາະ ສົມມຸດວ່າໄດ້ຮື້ໄດ້ຖອນ ເພາະວ່າເຮັດນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນດິນເຈົ້າຂອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນດິນຄົນອື່ນເນາະ.
เอา
อ้าวใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันจะดีดตา
<laughs> ใกล้สิแล้วดีตาคนบ่
บ่ อย่าตีข่อยนี่
ยังบอกไหม
เอา
เอามือออก
มันก็เด้งออกแล้วข่อย
เออเอามือออกทางนิ้วทางนิ้วอยู่ เขาอย่าตีมือจะตีมือเขาเองมันเป็นยังไง
<laughs>
นี่แหละเดี๋ยวเราตีมือหมูชอบแล้ว
อยู่ตรงนี้
ใจเย็น
เด้
อย่าลืม
กำลังบ่
เห็นบ่แน่นเลยเด้
แน่นะบ่
แน่นแล้ว
อืม
วันแรกยังมันย้อนออกมันแห้งทำได้เนาะฮันดิ
ลมแรงแกงหาง
ต่อไปต่อมา <laughs> ครูมัน เป็นอะไรแบบนี้ เฮ็ดมาอีก
สร้างต่อกับเสาโพโหล่ะ
<laughs>
โอ้โหแต่เลย
เดี๋ยวย่อยค่อยยั่งแล้วบ่
อืม เป็นเมื่อยดิ
ไม่งานเลยมันบ่ได้แค่ว่าจัก
โอ้
บ่ถึกตัวนี้
บ่ได้สิอยู่ลม
เออ
อยู่ลมบ่ถือกันบ่ตอก
รู้สึก
ถือตัวนี้
คือสิบ่
ถือบ่ถือเบิ่งออกอยู่นะ
โอ้วันนี้
เป็นจังได
เนี่ยเลยเนี่ย
โอเคอยู่บ่
มันดิ
ผ่านบ่ผ่านบ่อยเลยสิ
ดีประตูกะ
<laughs> ผ่านบ่ผ่านบอกเด้อเนาะ
อัตโนมัติเลย
ใส่สัวข้าวก็สม
รุนแรงอยู่ในประตูเลยเนาะ
สมสัวข้าวและประกอบเฮ็ดนี่ก็ได้
บ่เพื่อแบบว่าเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้อยู่ห้องมื้อใดหั้น
บ่แล้วแต่สร้างไหน
แม่นแม่น
นะ
แล้วแต่
ใส่สัวข้าว
เวลามันกรอบเจ้าสินิ้วง่ายเพราะเพิ่นเจ้าดึงเข้ามาซ้ำ
บ่ถ้ามีไม้เส้นน้อยๆเนาะให้เราตีอันเส้นไทยข้างในขอบแม่น
ตีขอบนี้ เออกันบาด
ย่านนั้นมันบาดเด็กน้อย
กันบาดมือ
เวลาใคร
เออ
เปิดหั้นนะ
กันบาดมือเด้
บาดแท้ใด
นี่เขาบอกนี่นี่
ไอ้
อันนี้มัดนี้เอาไม้มาตีถึงตรงนี้
ก็หันแล้วนี่ก็ตีล็อกตะปูอยู่นี้ เออ ได้แล้ว
เอ้าแล้วล่ะบ่อันนี้อ้า โอ้
แล้วแล้ว
โอ้ยนวลมาเบิ่งรอบสองแล้วเลยบาดนี่ เรียบร้อย บ่มีพลอยเด็กบ่ล่ะ พลอยเด็กบ่มีบ่ อืม
ระวังตะปูเด้อ ป้าเจ้าคลิปนี่เด้งออกเองเลย
เต้นอีกว่า
กำลังจะจบคลิป
อืม
เราเด็กถุงตลอด
เบิ่งเอาสีนั่น
เดี๋ยวอย่าลืมดอก
ยังจ้ะ
กินไปสิแหละ
เดินไปซื้อ
เออ
เมาซื้อ
อืมสบายดีครับ
สบายดี
บ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่มื้อนี้
ถือบ่ได้กิน
ไปหาแล้วบ่ได้
โอ
ว่านนี่นั่นคำเล่นได้หลายเติบพอดีแกง
้ โอ้บ่ได้ไปขายครับ
เด็ บ่แกงกิน
อืมดีแล้วพอได้กินก็ได้ใครกว่าหาซื้อเพิ่น
เนี่ยทำ ไอ้ว่าเพิ่นหัวเด้อว่า
บะนี้เรียบร้อยบะนี้คือว่าใช้งานได้
อันนี้แต่ลินดาเอาเสื้อมาผูกนี่ได้อรู้ได้อ
หากรอให้มันแห้งก่อนจักหน่อยเลยล่ะเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อใช้งานได้แล้วล่ะ
เบิ้ง เอาตะปูมาอีกในดอกนึง จะอยู่ให้เฮาเด้อหน่อยเด้ออยู่หมองนี้เด้อ เขาจะมา
นี่มันถามบัดนี้
อ้าวจังไรล่ะดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจบอกเพิ่น
ดีใจ ดีแล้วจะมีห้องน้ำห้องในแปลงค่ำคืนกะบ่ย้านเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออถ้าบ่เข้าป่าจะฮู้สึกย้านอยู่บ่
ย้าน
เป็นได้ได้ห้องน้ำรู้สึกอุ่นใจ
ดีใจแล้วก็อุ่นใจ
เออจังไดเสื้อผ้าแพรบ่มีใส่บ่ล่ะน่ะคือใส่เสื้อตัวใหญ่แท้ ฮะ
บ่มี
อาเสื้อแม่นวลซื้อให้ก่อนหน้านั้นเด้ไปสิเบิดเลย
อยู่ในเรือน
โอ้
เครื่องใหม่บ่อยาก
เออๆ
ส่งตัวสีแดงนะมันก็อยากเหลืองอยู่นิดนึง
ใส่
มันเดิงโอ้ยางมันเสีย เอออ้าวดีใจนำพ่อพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยรอจัก2-3มื้อก็ใช้งานได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เออๆเอาจังใดก็ให้เจ้าอวยพรอวยชัยให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นช่วยเข้ามาเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
อ่ะ
อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง ที่
เป็นซอย
เพิ่นช่วยแล้วก็ ที่เฮ็ดห้องน้ำให้น้องลินให้หลานลิน
โอ้ย
และข้าน้อยก็ดีใจและตื่นเต้น ที่บ่ได้เข้าป่าอีกแล้วบัดนี้
ดี โอ้ปกติเข้าป่าเนาะอีหล่ะเนาะเออ
จะได้ โดย
เอาอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
เออ
สาธุ
โดย <laughs> เอาจังใดก็ทางแม่นวลก็สิได้กลับป่าแล้วแหละบัดนี้เฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ก็คือว่าหั่นล่ะเฮ็ดดีกว่านี้มันก็บ่แม่นดินเฮาเฮ็ดเพื่อว่าใช้ได้ชั่วคราวซื่อๆเนาะ
โดย
โดยบอกเพิ่น
เออๆเอาเบิดหลายเติบอยู่ได้นี่นะ ฮู้บ่ว่าเบิดเท่าไหร่
โอ้โห
บ่รู้
บ่ฮู้ เบิดอยู่เกือบ2 ล้านกว่า
แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้
<laughs> โดย
แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้
ผมขอบใจหลายๆ
2 ล้านกว่าแม่น
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เห็นอยู่ของน้อยๆแบบนี้ก็คือสิบ่เบิดหลายแต่คือซื้อของมาน้องต้องแต่งเนาะ
โดย
หลายสิ่งหลายอย่างมาประกอบกัน
โดย
เออๆเอาจังไดกับป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
สบายดีทั้งพ่อ
สบาย
สบายด
ทั้งลูกโดย
ี
นี่ได้
เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
หอยนะ
เป็นจังไดล่ะหันใจนั่งหันใจ
ไป เมื่อย
เมื่อยเนาะ
บ่แห้งเขาดันพากระแตะเด้
ก็คือว่าแหละมันก็สมมาพาควรอยู่ดอกมันก็บ่แม่นดินลาว
โดยก็ถ้าว่าเขาใส่ไม้มันก็งามงามกว่านี้แต่ว่าเราว่าเฮ็ดแบบนี้แหละเพราะว่าเวลานั้นมันก็ง่ายนะ
เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าดีแล้ว แม่น แม่นแม่นใส่คิดเราก็คิดว่าใส่ชั่วคราว
แม่น
ถ้าว่าซื้อเพิ่มเติมอีกอะนั่นอีกได้บรรเพาะบรรพับมาอีกได้บัดนี้
บอกแบบนี้หาดีแล้ว
บ่เออเคยเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้
เพราะว่า อ๋อจะมาเฮงน่ะผากั้งผิด
โอ้โหผักกางเอา
มันบ่ได้มีหยังใดที่เราอยู่
ถ้าว่าสิไผสิเข้าก็จ๊ะเอห้องก่อน
แม่น คือดินอยู่กรมกระทันเลยที่ชุมเฮาอยู่ค่ะห้องน้ำมี
โอ้
จักไผไปทุบออกห้องน้ำค่ะ
เอาสร้างว่า
ที่จริงเงินป้าให้คนเขาก็ได้เพราะห้องน้ำเฮาหาก็เฮ็ดแล้ว
เจ้าเฮ็ดบ่ อืมแต่เจ้าโยกย้าย
เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ได้แล้วเฮาก็ได้ดินใหม่เด้
โอ้โห
บ่ฮอดปีทำห้องน้ำนะแต่จักไผไปทุบเอาฟ้าออกเอาน่ะออกมาเลยเอาแล้วก็ถ่อไป
อืมๆ อืมๆๆ
เฮ็ดนั่นน่ะก็สร้างเป็นจริงกับป้าให้คนเนี่ยเขา
เขาเอาเนาะ
มันก็สะดวกสบายดีกว่าไปถ่ายป่าอย่างนั้นน่ะ
อืมคือกะเอาแท้
แห้งตัวนั้นแห้งอยู่ตัวนั้นแห้งสี่ท่อได้ท่อเก่าเฮาท่ออ่างปลาเฮา
อืมอืมๆ
เจาะไอ้ทุบอันน่ะพื้นมันออก แล้วก็ไปเฮ็ดห้องน้ำ
อ่ะจั่งใดเราก็แล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มีแต่เพิ่นก็รอใช้เวียกใช้งานบัดนี้เราก็สิได้กลับบ้านกลับช่องบัดนี้จบเนาะบัดนี้อิหยังเนาะบัดอิ่มน้ำ ภารกิจเสร็จสิ้น <laughs> แล้วจักบ่อนได้ละเฮ็ดนี่นับเบิ่งดูจื่ออยู่บ่ตัวเองเฮ็ดจักบ่อนแล้ว
ของสโม ของสโอของน้ำนี้หรือว่าเฮ็ดเรียกของเจ้านี้
บ่เวียกมันน้องต้องแต่งมานี่แหละ
แล้วก็น้ำน้องสมโอแล้วก็น้องสโมแล้วก็น้องลินดา เท่านั้นแหละ
ม่วนบ่
หมดแล้ว
<laughs> เออๆเอาข้อยก็สิให้ ค่าน้ำมันเจ้าคือเก่าคือเดิมเลยล่ะเด้อรางวัลขยันเพิ่นว่า
ใจร้ายลินดาบ่ให้
<laughs> โดยรางวัลขยันเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้ทั้งเอื้อยละเพิ่นเนาะ น้ำมุกน้ำใจทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นละอีหละเอ้ย เพิ่นก็ว่าให้แล้วห้องน้ำนี่เพิ่นให้เจ้า1,000 บาทเนาะ
โดย1,000 บาท
ทางแม่ใจดีอยู่พุ่นละ
มีสองพระองค์ <laughs> สองพระองค์ถือบ่สองพระองค์
<laughs> พระองค์พระองค์ถ้าว่าเจ้าเอิ้นพระองค์
โดยเนาะ ก็ทางสลาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง แม่แม่นบ่ ทางแม่หลายๆเด้อที่ว่าเมตตาทางสลา ที่ว่ามอบหมายงานให้สาวนวลกับสลามาเฮ็ดเนาะ
โดย
แต่ก็ได้มีทั้งคลิปลง แล้วก็ได้มีเงินเติมน้ำมันซื้ออยู่ซื้อกินเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เงินคำไหลมาเทมา แม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะสาธุ แล้วก็แม่สอนมาทำได้ก็ขอให้คืนกลับหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะโดย แล้วก็ทางสาวนวลนำเด้อ ที่เป็นสะพานบุญก็ขอให้อยู่ดีมีแรงไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัย งานก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ขอให้มีผู้ใหญ่สนับสนุนหลายๆแล้วก็ขอให้ยอดวิวปังๆโดยทางสลากก็ขอให้ยอดวิวปังๆ
สาธุ สาธุ <laughs> โดย
ส่ำนี้ก็ดีใจเลยเนาะโดย
แม่นแม่น
จะได้ก็ฝากช่องสาวนวลสลา สลาคนสู่ชีวิต สาวนวลบ้านป่ากับสาวนวลสายลุย ลุยอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
โดย ลุยเต็มที่
ก็ฝากนี่เด้
ส่ำที่เราเฮ็ดได้หั้นแหละเนาะ
อ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
สู้ชีวิตคือกันนั่นแหละ <laughs> คันบ่สู้ก็บ่ได้กินเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
โดย สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้
สบายดีกับบ้านกับซองพี่น้องเอ้ยอ่ะอีละอ่ะสบายดี
อ สบายดี
โดย
น้ำตก
โดยพี่น้องเนาะถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางสนวนก็ดีใจทางน้องเพิ่นที่ได้ใช้ห้องน้ำห้องในเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดมานี่ก็หลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยถ้านำนับแบบ ก็บ่เต็มที่เนาะครึ่งมื้อพี่น้องเอ้ย ก็ในยะอยู่2-3มื้อนี่แหละเนาะโดย จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระผู้ใหญ่เด้อเนาะที่ให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาตั้งใจ และก็ขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเพิ่งพาอาศัยอีก ตลอดไปเด้อเนาะเฮ็ดสิ่งใดหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญก้าวหน้า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย ก็เบิดหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย จังใดคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ไปก่อนไปพบไปพ้อสนวนคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี